ถึงแล้วนะครับ ตลาดปลา นะเราจะไป ที่ตลาดปลาซึกิจิรูปภาพสวยนะ ไม่เอา นัดรับหน่อย โอเคเขาแจกคู่มือไกด์ในการไปกินข้าว นี่ฮะตลาดปลาสีเงิน <laughs> ฝนตกหน่อยนะ อันนี้เป็นหอยเชลล์
ไม่ร้อน
ฮะเป็นไงบ้าง
คนละชิ้น
เอาจริงๆรสชาติ อร่อยเหรอ
หวาน
ปลาไหลเป็นไงลูก ของโปรดพ่อคือปลาไหล เป็นไง มันยังไงอ่ะ
มันหวานแล้วอร่อยมาก ไม่ร้อน
โอเค
ลอง
ลองเลยโอเค
หวาน
อร่อยมาก สดนะ เห็นไหมรีวิวใน YouTube ไม่แปลกใจ ขอปลาไหลเข้ามา
เขาขอกินชิ้นสุดท้าย
อร่อย
ก็ไม่เคยกินชิ้นเล็ก
นี่คือตลาดปลาซึกิจินะครับ อร่อยอร่อย โอเคดูบรรยากาศนะฮะ ดูไม่ออกว่าเป็นตลาดปลาเรากำลังเข้าร้านซูชิซันไมนะครับ ที่มีผู้ชายคนนี้เป็นสัญลักษณ์นะฮะเจ้าของ Free three person.
こちらが3名様ですか？こちらの別。はい。で、フリー。
Yeah.
はい。はい、またご一緒じゃ
กำลังกินสเปิร์มปลาเลยฮะ อ่ะ มาดูกัน
まだそれがあります。
อ้าว
小林くんがあります。
เละไหมอ่ะ Sorry เป็นไงลูก โอเคปะ ฮะ ไม่เอาละ อ่ะสลับไหมพ่อ นี่ของพ่อนะครับ วางพอดีเลย มีโอทาโร่ มีอะไรอ่ะ อูนิ ไข่หอยเม่นนะฮะ ไข่ปลา กุ้งหวาน ที่ญี่ปุ่นจำไม่ได้หรอก อ่ะ ลองดู สำหรับคน ที่ชอบกินซูชิจริงๆนะฮะก็น่าจะชอบร้านนี้นะซูชิซันไม อร่อยกว่าซุยซัน คนละเรื่องซุยซันเป็นร้านเหล้าแต่ซันไมนี่เป็นร้านซูชิจริง ทุกตัวอร่อยมากโดยเฉพาะตัวที่เด่นที่สุดน่าจะเป็นปลามากุโระนุ่มมากอร่อยมาก อูนิก็อร่อยนะฮะ คือสำหรับคนที่ชอบน่าจะชอบแต่คนอาจจะไม่ชอบ มาดูบรรยากาศนะ แนะนำนะครับถ้าเกิดใครมาเที่ยวญี่ปุ่นก็ ไปได้ทุกสาขา แต่สาขาที่เราคิดไปเองว่ามันน่าจะสดก็คือที่ตลาดปลาสึกิจิ ที่สุด
空回りです。空回りいかがでしょう。
นี่ แพทเป็นไงบ้าง มันเย็นๆใช่ไหมลูก มันปิดปากทำไมวะ แนทอูนิเป็นไงบอกพ่อหน่อย เอาจริงเป็นไงเย็นเย็นอร่อยกว่าเมื่อวานไหม เป็นไง
続いて3番伝票いかがでしょうか。はい。
อร่อยไหม
โอเค
โอเคดีกว่าหน้าร้อนพ่อเย็นนะโอเคเลยแหละ เพราะนั้น มันไม่คาวใช่แล้วหวานเย็น ถูกต้อง เมลอนนะลองดูเป็นไงบ้าง แค่ชิ้นนี้800 เยน240 บาท เป็นไงบ้าง
มันหวาน
เป็นไงแม่ พ่อไม่เอานะไม่เอา
เหมือนที่เซ็นทรัลเลย
ฮะ
ที่เราซื้อ100 บาทอะ
เหมือนเซ็นทรัล100 บาท
ชิ้น ที่มีทั้งสี่ชิ้นที่เซ็นทรัล
บ้าบอกว่าตกลงว่า อันนี้ออกโง่ใช่ไหม
ที่เซ็นทรัลเราไปกินนะ มันมีเกี่ยวกับเทียบ
ไม่ เป็นการไหว้พระในตรุษจีนพอดีนะฮะของที่เซนโซจิ Temple Oh sorry sorry
เพลงชอบอยู่ถ่ายทางใต้
อันนี้ของพ่ออ่ะ อ่านเร็วพ่ออยากรู้ ไม่อ่านเท่าที่หนูรู้
นั่นแหละอ่านไม่ออกแล้ว
ฮะ
มันมีสตรอเบอรี่มีแอปเปิ้ลมีอะไร เอาสตรอเบอรี่อ่ะ ชู นี่
ตังเขาขอตัง
อ่ะแล้วเอาตังค์ให้จ้ะ ตังค์เก็บเฉย แม่จู
เขารับเงินก่อน
ชิ้นละ ชู
อ่า
อ่ะหนูหยิบ
อ่ะไม่จิ้มเองอ่ะ อ๋อหยิบเสร็จแล้วก็สตรอเบอรี่เลย
อะไรสตรอเบอรี่ หนูหยิบสตรอเบอรี่
แล้วแต่หนู เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันเป็น
เดี๋ยว
อร่อยอ่ะ
ขอดูหน่อย มันคืออะไรอะไรอธิบายหน่อย มันคืออะไรฮะ
มันเป็นเหมือนน้ำตาลหวานๆเนาะ
มันคืออะไรอ่ะ
ติดผมช่วยด้วย
มันคืออะไรแม่
ดึงมาดอก
น้ำตาลเคลือบผลไม้เหรอ
อืม
โอ้เราแน่นะเราลองนี่ครับ เหมือนน้ำเชื่อมเลยเนาะ
น้ำเชื่อม
โอเค เป็นไงบ้าง
พ่อ
มันหวาน
ไปยืนตรงนี้ไหมอยากถ่ายรูป
ฮะโอเคโอเค นี่คือเทศกาลที่หน้าเซนโซจิ Temple นะฮะ เป็นวันเทศกาลพอดีแล้วก็เป็นช่วงที่เชื่อมกับตรุษจีนพอดีนะฮะอยู่หน้าโตเกียวสแควร์ทรีแล้วก็มีคนที่ใส่ชุดนะฮะกิโมโน นะฮะมีคนจีนคนญี่ปุ่นใส่ชุดกิโมโนกันมา ดีฮะวันนี้ ท่านขาขอดูหน่อย อ่ะลองชิมไหม
กินไม่ได้
ฮะเพราะว่า อ๋อมือติด อ่ะมาพ่อถือร่มให้ลองชิมหน่อย
พ่อจะเอาอันไหน
ฮะ พ่อเอาไหนเหรอพ่อเอาเนี้ยเขียว อ่ะลองกินหน่อย ไม่เห็นเขียวมันซ้ำกันแค่นั้นแหละ อ่ะลองกินหน่อยกินหน่อยเป็นไงไหม
กินยังไงสองมือ
ดูลูกดูลูก เป็นไงอร่อยไหม
ไปนั่งกินไปยืนกินตรงไหนได้บ้าง
ไม่อ่ะลองดู
โอ้ยระวังหล่น ระวังหล่นมันลื่นนะพ่อนะ
อ่ะโอเคลองดู
เรายืนกินตรงนี้เหรอ เราเหรอ ตรงนะตรงนี้ได้นะ
เป็นไงอร่อยไหม อ่ะงั้นถือเดี๋ยวไปกินหาที่กินดีกว่า
อ่ะไปช็อปเองสองคนแล้วเสียได้ ไอ้นั่นมันเก่งว่ะมันต้องม้วนนะมันเป็นกินเป็นนะ ไหนแม่กินให้ดูสิมันอร่อยไหม ไม่หมายถึงแม่กิน
เมนูเด็กอ้วน
อ๋อเป็นเมนูเด่นเหรอ
เด็ก
เป็นไง
มันเป็นเมนูเด็กอ้วน
เอ้าเหรอ อ๋อ